สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ชายใหญ่ที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับผม นี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อยู่กันที่เจ้า เอ็กซ์ เค หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ แอล ซี นะครับ รุ่น สิบเอ็ด นะครับ เป็นคันน้องใหม่ล่าสุดของทีมงานชายใหญ่เรานะครับ ได้เดินทางจากจังหวัดพะเยาอำเภอเชียงม่วนนะครับ มาถึงบ้านชายใหญ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า คันนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ เจ็ดร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ เราซื้อมา เจ็ดร้อย กว่าชั่วโมงครับ เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ผมซื้อโดยไม่ได้ไปดูรถนะครับ ไม่ต้องไปดูนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะไปดูอะไรครับ รถยัง เจ็ดแปดร้อย ชั่วโมงครับ แล้วก็เราคุ้นเคยกับเจ้าของเดิมเป็นอย่างดีนะครับ เลยไม่ต้องไปดูนะครับเนื้อตัวก็สะอาดดีครับ มันก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับ ที่ว่าอาจจะมีรอยขีดข่วนนะครับ เพราะว่าเป็นการทำงานนะครับ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว อาจจะมีโดนกิ่งไม้บ้างอะไรบ้างนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาปกตินะครับ อุ้งกีก็สวยดีครับ สวยมีลายบ้างนิดหน่อยนะครับ คนขับไม่ระวังนี่เรียบร้อยเลยครับไอ้ตัวเดิน ตัวเดินรุ่น สิบเอ็ด นี่ น่าจะผิดแปลกไปจาก อ่า ของรุ่น อ่า Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ เหมือน เหมือนจะแตกต่างกันอยู่นะครับ ฟิล์มยังเขียวปีดีอยู่ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะเดินหน้าแล้วก็ปูสะพานตรงนี้ครับ เดินเข้าบ้านนะครับ มากับหัวลากวิกเตอร์นะครับ เอ โอ เก้า สามร้อยสี่สิบสี่แรงม้านะครับ ของเสียหมู ปีกปีก ปีกน้อย ป้า รถเทรลเลอร์ของ บริษัทนี้นะครับผมเคยใช้บริการมาสองครั้งนะครับ ไปซื้อรถมาจากที่เดียวกันนะครับ
เจ๊เรื่องไก่อะไร
ฮะ
เรื่องอะไร
นกนก ครับ นี่บอกบริษัทแต่วันนี้
ครับบริษัท
นี่นะครับ เอส ที เค เจ็ดแปดเก้า Transport นะครับ บริการขนย้าย ศูนย์แปดศูนย์หกสองนะครับ เจ็ดแปดเก้าห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ เสหมูครับเสหมู โชเฟอร์เดินทางกี่ชั่วโมงครับนี่
ก็ ยังก็ กี่ชั่วโมงจำไม่ได้
จำไม่ได้บ่
มาเรื่อยๆครับ
มาเรื่อยๆ อ๋อ เรียบร้อยครับผม
เดี๋ยวมาเท่าไหร่กัน
นะครับ
ทุกหล่อ
สิบล้อบ่
ทุกหล่อนะ
ทุกล้อ
ครับกุญแจในรถ พาน้องเดินไปหาย่าก่อน พาน้องเดินไปหาย่า กลัววัว
นะครับ ลงจอด ลงพื้นถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ ตัวก็มีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นธรรมดานะครับ รถที่ใช้งานผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ประมาณ เจ็ดแปดร้อยชั่วโมงครับคันนี้นะครับ ถ้าจะเก็บก็ เอาเครื่องขัดอีกนิดหน่อยก็เรียบนะครับ ภายในสะอาดเรียบร้อยนะครับ สวยกริบ ชั่วโมงแปดร้อยสิบหกชั่วโมงนะครับคันนี้ครับแปดร้อยสิบหกชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดดู ด้านข้างกันครับ มีชั้นวางของกว้างขวางนะครับ แบตเตอรี่ เครื่องยนต์ เห็นว่าเป็นเครื่องยนต์ อีซูซุนะครับ ดูเครื่องยนต์กันครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์ อีซู สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับ สี่ เจ เจ หนึ่ง เครื่องลักษณะเหมือนเครื่อง ดีแม็ก เลยครับ นะครับ กำลังขุด มหาศาลนะครับ เครื่องลงเครื่องยนต์เนี่ยทุกทุกวันนี้รถ รถรถรุ่นใหม่ๆนะครับ เครื่องยนต์ เล็กๆนะครับ แต่แรงขุด มากมายนะครับ มหาศาล เนื่องมาจาก เทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ปั๊มนะครับ เหมือนเดิมนะครับ หม้อน้ำอินเตอร์ ออยล์แยก นะครับ ส่วนปั๊มนะครับ ปั๊มไม่แน่ใจว่าจะเป็นปั๊มตัวเดิมหรือเปล่านะครับ คู่มือเดี๋ยวต้องไปดูในคู่มือทีนึงนะครับแต่ลักษณะใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวเรามาล้างทำความสะอาดสักหน่อยก็ เลี่ยมโบ๊ะครับ พอดีเรา ได้รถนะครับกระทันหัน เจ้าของเดิมเลย ไม่มี เวลาที่จะพอที่จะ ล้างทำความสะอาดไว้ให้เรานะครับ ไม่เป็นไรนะครับ จะเจอ ปั๊มแรงดันเราจบข่าวเลยครับ กระบอกอัตราบีมีมาครบเรียบร้อยนะครับ ส่วนใหญ่บางบางคนนะครับขายรถไปนะครับ ชักออกหมดครับ ของนิดๆหน่อยๆครับกระบอกอัดเนี่ย ของมันจำเป็นต้องใช้คู่รถอยู่แล้วครับยังไปชักของ ก็ออกอีกนะครับ มันจะสักกี่ตังกันเชียวนะครับ นี่นะครับ รถใหม่ครับผมก็เลยไม่รู้ว่าจะ ไปดูตรงไหนนะครับ ไม่มีที่จะ ดูก็เลยไม่ต้องไปดูนะครับ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี สิบเอ็ด นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ตอนที่ ไปลงทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ไปทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันอีกรอบนะครับว่า มันแตกต่างกันยัง มากน้อยแค่ไหนครับระหว่างรถ ตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ ลองเติมน้ำมันดูไปเลยครับว่า อัดใส่กันเต็มที่นี่นะครับระหว่าง Super เอ็ม กับรุ่นสิบเอ็ดเนี่ยครับมัน อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันมันจะเยอะกว่ากันหรือว่าพอกันนะครับ จะดูข้อแตกต่างกันเลยนะครับ เป็นเครื่อง Mitsubishi ตัวนี้เป็นเครื่อง Isuzu นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมคงต้องขอลา ท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ